เลข 3 4 ความลับของเลขนี้เป็นความลับที่ค่อนข้างดุเดือดเลือดพล่านพอสมควรเพราะว่า3คือดาวอังคารแห่งความพลุ่งพล่านดุเดือด4คือดาวแห่งการเจรจา ความคิดคำพูดการค้าดังนั้นการที่เราใช้เลข34หรือมี34อยู่ในดวงเลขบ้านเลขรถเลขเบอร์โทรศัพท์เลข3ตัวของบัตรประชาชนเนี่ยย่อมส่งผลให้คำพูดคำจานั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดเผ็ดร้อน คนที่มีเลข34ในเบอร์โทรศัพท์นะ ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะพูดไม่หยุดนะ ขายของเนี่ยนะคือคนฟังเนี่ยต้องแบบว่า ถูกเขาเรียกนะถูกจู่โจม <laughs> ถ้าเกิดโต้วาทีเนี่ย34ก็จะเป็นเลขที่น่ากลัวอาจารย์ไม่กล้าโต้วาทีกับคนที่เลข34นะเขาจะมีคำพูดที่ค่อนข้างที่จะ คมคายแล้วก็ดูเดือดไปในที ทีนี้ ถามว่า เลข34ที่จริงเราใช้ได้ไหม ใช้ได้เป็นบางกลุ่ม เหมาะกับบางอาชีพ เหมาะกับบางอาชีพเท่านั้นนะ เอางี้อ่ะเอาคนทั่วไปก่อน คนทั่วไปถ้ามีเลข34อยู่ในดวงอ่ะใช้ในเบอร์ใช่ไหมใน ทะเบียนบ้านทะเบียนรถเนี่ย ก็จะมีคำพูดที่ฉะฉานออกไปในทางที่ดุเดือดเลือดพล่านบางทีคำพูดอาจจะไประคายหูคนอื่น สมมติว่าเราจะ พูดกับแฟนเนี่ย อาจจะต้องพูดไปแล้วก็ที่บางคนเขาชอบเรียกว่าพูดไปด่าไป <laughs> พูดไม่หวานพูดด้วยอารมณ์รุนแรง เนี่ยอานุภาพเลข34เนี่ยถ้าใช้ในเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์นี้ไม่จำเป็นนะที่ต้องโทรอย่างเดียว เบอร์โทรศัพท์นั้นส่งคลื่นสัญญาณตลอดเวลา การที่เรา ครอบครองเลข34หรือ43มันทำให้อารมณ์หรือคำพูดหรือวิธีคิดเนี่ยเวลาจะพูดอ่ะมันออกไปในทางที่ดุเดือดเป็นประจำอยู่แล้วไง ดังนั้นถามว่า คนทั่วไปใช้เลข34มันก็จะเหนื่อยกระทบกระทั่งกับคนเยอะ อยากจะพูดเหมือนหวานพูดดีๆก็พูดไม่ได้เห็นไหมเห็นข้อจำกัดของเลข34สำหรับคนทั่วๆไปหรือยัง อ้าวแล้วไงต่อใครใช้ได้บ้าง สมมติ อาจารย์เป็นเซลล์ในระดับ top sales เลย top sales คือคนที่ทำยอดขายสูงสุดใน บริษัทในวงการในสถานที่นั้นๆเนี่ย ก็จะต้องพูดเก่งมาก จะต้องขายเก่งมาก จะต้องสามารถบรรยาย สรรพคุณ พูดจาโน้มน้าวจิตใจ พูดจาเพื่อขายเพื่อทำยอดพูดจาเพื่อแข่งขันกับคนในการที่จะ ต้องทำธุรกิจแข่งหรือบางทีนะพูดตามตรง ต้องไปพูดจาเพื่อต่อสู้ในศาลเงี้ย ต้องไปพูดจาเพื่อชักแม่น้ำทั้ง5ในการที่จะได้สิ่งที่เรา ต้องการมาแบบ ให้ได้ดั่งใจแล้วต้องใช้คำพูดเป็นหลัก เลข34หรือ43นั่นแหละ มันจะเป็นเลขที่บันดาลความสำเร็จในลักษณะนั้น อย่างบางคนจะต้อง ใช้การเจรจา แล้วก็ต้องเฉียบแหลมเฉียบคมที่สุด สมมตินะอาจารย์เป็น พิธีกรมืออาชีพเงี้ย อาจารย์มี สไตล์ของการจัดรายการ ที่ต้องแบบ พูดแบบเจ็บๆคันๆแล้วก็ให้คำพูดมีลักษณะของความ ดุเดือดเร้าใจมากๆอาจารย์ก็อาจจะต้อง จำเป็นจะต้องใช้เลข34หรือ43แต่อาจารย์อาจจะไม่ใช้เบอร์นี้สมมติในซิมโทรศัพท์ใช่ไหมจะไม่ใช้เบอร์นี้ในเรื่องส่วนตัวเพราะอาจจะทำให้คำพูดคำจาเรื่องส่วนตัวเรามันขาด ความละมุนละม่อมไป นะก็อาจจะใช้เฉพาะเวลาทำงาน เลข34หรือ43อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องไป ประมูลแข่งกับคนอื่นนะหมายถึงว่าตัวเองมีอาชีพที่จะทำอะไรต้องไปแข่งขันต้องไปประมูลกับเขา ต้องมีการสื่อสารในลักษณะของการ ที่ต้องชิงไหวพริบหรือชิงผลประโยชน์กันตลอดเลย34หรือ43ก็จะเป็นเลขที่ส่งผลโดยตรง กับการที่ให้มีข้อได้เปรียบ ไปในเชิงที่เราจะ ชนะ ในเชิงที่เราจะได้เปรียบจากการยื่นข้อเสนอจากการช่วงชิงจังหวะเวลาที่ทำให้เราเนี่ย ได้ประโยชน์สูงสุด ใครที่อยากจะขายดีที่สุดใครที่อยากจะมีการ ต่อสู้ชิงไหวชิงพริบด้วยวาจาด้วยการเจรจา ก็เป็นกลุ่มคนที่ใช้เลข34หรือ43ได้ บางคนบอกว่า เราอะ ขายของ อยู่ในที่ชุมชน คนต้องสนใจเรามากที่สุด บางคนบอกเราอะขายของอยู่ในโลกออนไลน์ ซึ่งมีผู้ขายอยู่เยอะมาก ต้องการความโดดเด่นมากที่สุดคนต้องสนใจเรามากที่สุด เลข34หรือ43เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดกิจกรรมเกิดพฤติกรรมหรือเกิดปรากฏการณ์บางอย่างที่ทำให้คนเนี่ยเขาต้องหยุดดูเขาต้องสนใจ แต่อาจารย์ก็ต้องขอย้ำเตือน อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันว่า ในกรณีที่เรามีอาชีพที่มันเหมาะสมจะต้องใช้คำพูดคำจาต้องชิงไหวชิงพริบกันกับคนอื่นเนี่ยนะ เราอะ จำเป็นจะต้องใช้เลข34หรือ43หรือว่าเห็นว่าจะเป็นเลขที่ดี แต่เราก็ต้องมีความระมัดระวัง เราจะต้องมีความระมัดระวัง ในการที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ให้คำพูดของเรานั้นนะเกิดความ ดุเดือดเกิดความเผ็ดร้อน จนถึงขั้นที่ว่ามันไปทำร้ายหรือไปทำให้สิ่งที่เป็นแผนการเงินธุรกิจความสัมพันธ์มันพังทลายลงเพราะเลข34และ43นั้นน่ะ หากใช้อยู่ในกรอบของการทำงานชีวิตธุรกิจการเงินการทองที่ดีแล้วอ่ะมันย่อมส่งผลดีในเรื่องของความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าควบคุมไม่อยู่ พอเรา พูดออกไปสื่อสารออกไป บางทีไม่จำเป็นต้องพูดนะการสื่อสารด้วยการพิมพ์ด้วยการอะไรก็แล้วแต่มันแรงจนเกินจากความเหมาะสม มันก็อาจจะเกิดการรู้สึกว่า ไม่ปกติสุข ไม่ปกติสุข ดังนั้นถามว่า คนที่ต้องใช้ใช้ได้ไหมใช้ได้บางอาชีพที่ต้องขายต้องพูดเยอะๆต้องเชื่อดเฉือนกับคนและใช้ภายใต้ความระมัดระวังใช้ จำกัดเฉพาะอาชีพจำกัดเฉพาะเวลา ที่สำคัญก็คือคนที่ใช้เลข34หรือ43นั้นน่ะ จะต้อง ระวังความบุ่มบ่ามการคิดเร็วเกินไป นะดังนั้นใช้ได้ย้ำอีกทีหนึ่งนะแต่ต้องระมัดระวังสูงถ้าตัวเองไม่ได้อยู่ในกลุ่มอาชีพที่จำเป็นต้องใช้เราก็เลี่ยงไปก็ได้ เพราะถ้าเป็นในแง่ของอาจารย์เอง อาจารย์ จะต้องเช็คก่อนเลยว่า อาชีพเรามันสามารถใช้ได้ไหมจำเป็นต้องใช้ไหม จึงจะแนะนำให้ใช้เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำอาชีพที่ต้องโดยตรงอาจารย์อาจจะไม่ได้แนะนำเลขนี้ให้ใช้ดังนั้นย้ำอีกทีนึงนะเหมือนที่อาจารย์บอกเสมอในทุกๆเลขในความลับของเลขที่เราจะมาเจาะความลับกันแต่ละเลขเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกเลขใช้ได้ทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกเลขจะดีสำหรับทุกคนไม่ใช่ว่าทุกเลขเลขบางเลขจะดีหรือว่าแย่สำหรับบางคนใช่ไหมนั้นเราก็ต้องมาดูกัน นี่ เป็นหนึ่งในความรู้ที่พวกเราจะสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ ที่สำคัญคือเราอยู่ที่บ้านเราก็เรียนรู้ได้ใน ช่องทางออนไลน์สมัครเข้ามาเรียนในกลุ่มเลขเจาะความลับชีวิตก็จะได้รู้ทุกเลขเลยนะ อันนี้อาจารย์นำมาดูเป็น sample ให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเรารู้เลขครบทุกเลขใช่ไหม เราก็สามารถที่จะมีความรู้ในการที่จะไปหาเลขดีๆให้กับคน ที่ใช้อาชีพบางอาชีพเหมือนที่เรามาหาอาจารย์แล้วอาจารย์วางเลขให้เราไง ทีนี้ เราก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนได้ หรือ เราอยากจะต่อยอดเมื่อเรียนและมีความรู้ก็เอาความรู้นั้นไปประกอบธุรกิจ ในการดูบ้านเลขที่ดูเลขทะเบียนรถ พอดูเลขทะเบียนรถได้ดูบ้านเลขที่ได้ ก็สามารถที่จะดูเบอร์โทรศัพท์ได้ แล้วเราก็จะหาเบอร์โทรศัพท์หาทะเบียน รถเนี่ยซึ่งสามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือองค์ความรู้ที่ติดตัวไว้มันก็สามารถที่จะนำมาแปลเปลี่ยนนะเป็นทรัพย์สินได้เหมือนกับมีทรัพย์อยู่นับแสนไม่รู้จักหมดจากสิ้น อย่างไรก็ตามใครที่สนใจในเรื่องของเลขที่มันเลขเจาะความลับชีวิตนอกจากจะลงเรียนก็สามารถรับฟังอาจารย์ได้นะอาจารย์จะลงแง่มุมต่างๆของตัวเลขให้เราได้ไปสังเกตแล้วก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการนำไปใช้แล้วรู้ความหมายอย่างน้อยที่สุดเราเห็นคนที่ใช้เลขนี้เราเข้าใจตัวเขาเราอาจจะมีการวางตัวอาจจะมีการวางแผนที่ทำให้สอดคล้องกลมกลืนกับบุคคลกับสถานการณ์และทำให้ชีวิตเรานั้นสามารถที่จะเหนือสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นเป็นเชิงได้เปรียบขอให้ทุกคนโชคดีและได้ความรู้จากอาจารย์เสมอๆ